คณะรัฐมนตรีขอจ่ายเยียวยาประกันสังคม เพิ่มอีกสามจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยาคณะรัฐมนตรีขอจ่ายเยียวยาประกันสังคมนายจ้างลูกจ้างเพิ่มอีกสามจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยาครอบคลุมเก้ากลุ่มกิจการเป็นเวลาหนึ่งเดือนที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ขยายมาตรการเยียวยากลุ่มแรงงานที่ได้รับผลกระทบจากการถูกปรับพื้นที่ให้เป็นสีแดงเข้มหรือพื้นที่ควบคุมสูงสุดตามประกาศของสุขคบในพื้นที่สิบ จังหวัดเป็นสิบสามจังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานครนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานียะลาสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครฉะเชิงเทราชลบุรีและพระนครศรีอยุธยาสำหรับกิจการเก้าหมวดที่ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลมีดังนี้หนึ่งก่อสร้างสองที่พักแรมและบริการด้านอาหารสามศิลปะบันเทิงและนันทนาการสี่กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆห้าขายส่งขายปลีกและซ่อมยานยนต์หกขนส่งและสถานที่เก็บสินค้าเจ็ดกิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุนกิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์แปดกิจกรรมทางวิชาการเก้าข้อมูลข่าวสารและสื่อสารรวมถึงกิจการห้ากลุ่มของแอปพลิเคชันถุงเงินจากโครงการคนละครึ่งเราชนะเฉพาะร้านอาหารเครื่องดื่มได้แก่หนึ่งร้านอาหารและเครื่องดื่มสองร้านอาทาบสามร้านค้าทั่วไปสี่ร้านค้าบริการห้ากิจการขนส่งสาธารณะไม่ร่วมกิจการขนาดใหญ่สำหรับรายละเอียดการจ่ายเงินเยียวยาให้กับแรงงานในแต่ละกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง กลุ่มแรงงานตามมาตราสามสิบสามในกิจการเก้าหมวดรัฐจ่ายเงินเยียวยาให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้สูงสุดไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทและจ่ายสมทบให้ลูกจ้างสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาทต่อคนรวมแล้วได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท สอง ผู้ประกอบการหรือนายจ้างจะได้รับความช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนในอัตรา สามพัน บาทต่อคนจำนวนหนึ่งเดือน สาม ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สัญชาติไทยที่ยังคงประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบัน จะได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาท จำนวนหนึ่งเดือน ผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ สัญชาติไทยที่ยังคงประกอบอาชีพอยู่ในปัจจุบัน ให้เตรียมหลักฐานเพื่อลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม หกสิบสี่ เพื่อให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาท จำนวนหนึ่ง